สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ข่าวดีคู่รักมาราธอนคุยเรื่องแต่งแล้วหลังคบกันมา ห้า ปีคบหาดูใจกันมาเผลอแป๊บเดียวเข้าปีที่ ห้า แล้วสำหรับคู่ของนักแสดงสาวเสียงดี ดาวโอเกะหรือดาวณัฐภัสสร สิมเสถียรและนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ชัยอัด และต้องบอกเลยว่าความรักของทั้งคู่ในตอนนี้แม้จะผ่านมา ห้า ปีแต่ความหวานฉ่ำไม่เปลี่ยนแปลงเลย ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกงานด้วยกันและได้อัปเดตชีวิตในตอนนี้ว่าแกงส้มไม่ได้กดดันเรื่องถูกถามว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่แต่กดดันว่าเราจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานยังไงเพราะเขาชอบรู้เขาจับผิดผมได้ตลอดเลยแล้วเราก็เป็นคนโป๊ะง่ายเรื่องแต่งงานเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าเมื่อไหร่ต้องรอเซอร์ไพรส์ยังไม่บอกตอนนี้เรื่องแต่งคุยกับดาวแล้วแต่รอให้ทุกคนฟังข่าวดีดาวหนูต้องทำตัวสวยรอทุกวันจริงหรอแกงส้มต้องซื้อชุดขาวมาเตรียมไว้เยอะๆแล้วก็ใส่ทุกวันดาวชุดขาวที่ไม่ได้แปลว่าแต่งงานแต่หมายถึงบวชชีแกงส้มไปบวชพร้อมกันขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ